สวัสดีค่ะเรามาแลกความสดความส้มบนกองงัวที่สนามทรายขาวชนวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลานะคะสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะน้องบ่าว ค่ะพี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะวัวน้องบ่าวชื่ออะไรคะ
โคลายคอรับชั่น
โกไลคอรัชั่นหรือว่าท่านโพธิ์นะคะค่ะน้องมาจากไหนคะนี่ ใช่กูผู้ใหญ่เคนะคะ วัวตอนนี้อายุกี่ปีได้คะน้อง
หกปีห้าเดือน
หกปีห้าเดือนนะคะก็เป็นทายาทตัวไหนคะน้อง
ลูกบ้านครับ
ลูกบ้านๆค่ะ วัวตัวนี้ช่วยมาแล้วกี่ครั้งคะน้อง
ไม่ครับ
ไม่แกะกองหรอกแกเกินนี้เลยค่ะน้องว่างล่าสุดนี้น้องว่างก็กี่นาทีได้
สิบห้านาที
สิมานาทีนะต่างชนแบบไหนคะน้อง
มีปลายยอดมั่ง
มีปลายยอดนะคะนี่ไส้ก็เป็นยังไงคะน้องบ่าว
หลายมั่งบาง
หลายมังบางที่นะค่ะน้องบ่าวเดินว่างว่างกิโลได้น้อง
สี่โล
สี่โลช่วงนี้น้องเบาเลยลงแล้วยังคะน้องการเดินนี้เบาลงแล้วค่ะ แล้ววัวก็ทุกคู่นี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมคะน้องบ่าว กินดีสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะเรื่องหญ้านี่มีการเช้าล้วนน้องเบาไปให้เองนะคะลูก
เช้ามั่งไหนมั่ง
ผสมผสานกันค่ะอย่างที่นี้น้องบ่าวเดิมพันเท่าไหร่คะน้อง
ข้างมีเบ็ดมื่น
ข้างละยี่สิบเอ็ดมือนะคะน้องบ่าวมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ได้ลูกบ่าวเต็มร้อยนะคะน้องว่านี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้องขาดคะเนเลยว่าตอนนี้น้องก็กี่เปอร์เซ็นต์ได้น้องว่า
แปดสิบเก้าสิบ
ประมาณแปดสิบเก้าสิบนะอีกอีกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะน้องบ่าว อีกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะลูก อ๋ออยากให้กูช่วยหลาใจดีหลานะคะค่ะให้น้องบ่าวก็เอฟซีแล้วก็ติดตามได้นะคะน้องบ่าว
ครับฝากถึง เอฟ ซี ไล่มาช่วยเชียร์กันครับ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามทรายขาวชนวันที่ยี่สิบเจ็ด งัวกูนี่เป็นงัวกูเอกอีกหนึ่งคู่นะคะขอบคุณมากนะคะน้องเดียข้อมูลบีก็มาค่ะ